คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 สำหรับแนวทางนะครับผมแอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 14 นะครับผมสำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 14 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 0 กับ 6 สำหรับแนวทางเข้า 76 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมสำหรับในรอบพิเศษนะครับผมมา 68 และก็ 80 ในรอบปกติ แล้วก็ 0550 ในรอบ VIP นะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 42 แล้วก็ 29 แอดมินจะส่งไปทางไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางในรอบปกติและ VIP นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 15 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ 1 กับ 3 1 มี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 18สำหรับ 3 นะครับผม 3 มี 3 2 3 4 3 5 3 7 แล้วก็ 38สำหรับตัวกันนะครับผม 20 สำหรับสายเบิ้ล 11 22 33 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 314 134 และก็ 137 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ